ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนชาลีเอาเพื่อนมาชุบ
เนี่ยเอาสับมัน
เอาเรื่องดาวเอาเพื่อนมาชุบ
เสริมที่อะไรไอ้สัตว์ชอบเหรอไอ้สัตว์มึงชอบตะโกนป่ะมึงชอบตะโกนป่ะไอ้เหี้ยมึงชอบตะโกนเหรอไอ้สัตว์ไปไหนอ่ะมึงไปไหนอ่ะมึงไปไหนชอบตะโกนป่ะไอ้สัตว์ฮะมึงชอบตะโกนใส่น้องกูป่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงเอามันดิไอ้สัตว์เบาเลยเอามันไอ้สัตว์ชอบตะโกนใส่น้องกูป่ะมึงตะโกนเหรอไอ้สัตว์คนเยอะมึงตะโกนเหรอ มึงเอามันดิ
มาแล้วหมูขวามาแล้วหมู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 แล้วหมูเท่านี้
มาพี่
โอ้ยสัตว์มันมาถึงทิน
พี่เต็มคาราเบล
ลี่มันเหม่อวะ
เห็นนีออนละใช่ป่าวะใช่
ใครอ่ะ
งานซ่อมป่ะพี่
เฮ้ยมึงเล่น
ไอ้บาหล่นไอ้บาหล่น
โอ้ยเยอะเยอะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ไม่ใช่นีออนไม่ใช่นีออนไม่ใช่นีออนนี่แค่18
ออนนะพี่นะจะถึงแล้วเลยนะ
โอ้
ไม่มีนีออน
เร็ว
ไปเลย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 พี่บิลลี่ทิ้งผมเลยทิ้งผมเลยทิ้งผมเลย
40 40เต็ม40เต็ม
อุ้ยเขาอุ้ย
บาไม่ลงมาบาไม่ลงมาบา
พี่บนเนินเราไม่ติดนะเนี่ย
เฮ้ยมันเล่นเนินนะมันเล่นเนินนะมันเล่นเนินนะเล่นเนินนะก็กดไว้ก็กดไว้
อยู่ล่างสุดพี่ผมกำลังจะไหลไปล่างสุดพี่ มันจะไปยืนเดินพี่มันจะไปยืนเดินมันจะไปยืนเดินมันจะไปยืนเดิน
กูรู้แล้วไอ้เหี้ย
ไม่แค่คนอยู่
พี่ผมไหลเลยแบบเลยพี่
ค่อยๆไล่เก็บได้นะให้เพื่อนเล่นรวมกันอ่ะ มันจะดันขึ้นไปบนถนนปล่อยเพื่อนลงมาได้ปะ
บ้านคาเมลอน
มันดันมาจนถึงหน้าบ้าน
ข้างล่างได้ปะข้างล่างได้ปะ
ไม่เห็นยอน
นะไอ้เมียน่าจะโดนเจ็บไปละ
เฮ้ยข้างหลังโดน
ข้างหลังเล่นอยู่อ่ะเราจะลงสู้ไหม
ใจเย็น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 ลงไปเหมือนเติมเคส
ไม่สวยแล้วตอนนี้ไม่สวยหน่อยไม่ตอนนี้
เต็มคาราเบลเลยพี่
ไม่สวยเลยอ่ะ
เต็มคา
เอาไปคนหนึ่งอ่ะมีปะเออไม่รู้เอาไปคนหนึ่ง
แค่ลงก็คืนแล้ว
นี่อยู่ตรงก่อสร้างนะ
กูไม่เห็นนีออนนะกูจะเผา
ไม่
เห็นเหมือนกันเพื่อนไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นเข้าได้พี่
กูจะเผา
กูต้องไปซ่อมไอ้โจพี่ต้องไปซ่อม
เรานะพี่ ลุงหนูตามหนูช่วย
กูไปเผาเลยนะกูไปเผากูไปเผาก่อนนะ
ถอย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 ตั้งถอยพี่ถอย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 
หน้าโดนละ
ให้มันอุ้มไปเดี๋ยวเราไปช่วย
แล้วจะทำสีเด่น
ไม่ไหวอ่ะ
มันคือเราตั้งแต่ขับรถมาแล้วอะ
อะไรอ่ะ
รถแม่งเท่าคนเรา
ลูกเรือที่น่ารักของกู
ไปหรอลูกเรือน่ารัก
ไปแล้วลูกเรือกูไปสองมีสามไปสอง คนเดียว
แต่หัวทับจากพี่ยังอยู่ใช่ปะล่ะ
ยังอยู่กูยังอยู่ดีเนาะ
ที่ไหนก็คือ
เจอมันหมด
พรมันอ่ะ
ไว้ทนไว้ทนไว้ทุกคนทนไว้
เรามาดูกันเรามาดูกันว่า
ลูกเรือ
เรามาดูกันว่าพาว3,000ครั้งนี้จะเสียค่าปรับ500,000หรือเปล่า
ไอ้ เป็นไปดูบ้านมันมายัง
ไปดูบ้านมาเขามาแล้วก็ไม่เห็นรถเพื่อน
เขาไม่เอาเข้าไฟกูว่าเขาลงแล้วขึ้นไม่ได้เว้ย
ใช่ใช่คิดเหมือนกัน
แอลูกเรือหนึ่งเอ้าไอ้เหี้ยไอ้หลอบอกว่าจะไม่ทิ้งไอ้ทองไม่ใช่เหรอ โดนห่อตอน 4-2 นะเดี๋ยวจดก่อน
แม่งเอาแมกนัมผมไปแล้วว่ะ ขึ้นเลย
ใจคนเอาคนดูแค่นั้นเอง กูพามาแล้วเราดูว่าจะมีทวิตขึ้นแล้วเปล่า
ไม่มีหรอก
อยากให้มีนะกูจะได้รู้สึกเยอะ
ๆต้องหาคืนบ้างอันนี้
เออ
เบล่า
ไปแล้วโดนสด
กูกลับไปดูบ้านนะเผื่อเขากลับบ้าน
กูมากลับบ้านจะของก่อน
ป่ะ
ไม่ได้จริง ยาก
ขอย่าไปดักรอที่เขาโอเค
พี่บินพาแล้วเหรอพี่บิน
พาแล้ว
พี่เห็นหน้าบ้านคาเมรอนไหมพี่โทหนึ่งคันไหนปะเดี๋ยว
ไม่ใช่หน้าบ้านคาเมรอนที่เจอสี่คันตรงเนี้ย
ทำไมอ่ะมีคนโวยวายเหรอโจอี้
อ๋อไม่พี่โทมันมีคนจะชาร์จพี่หลังพี่นะพี่เห็นปะที่แปดสีขาวอ่ะ ล่าศพมาเริ่มล่าศพหน้าบ้านคาเมรอนสองศพหน้าบ้านคาเมรอนสองศพ
ต่อไปตี
อยู่กับแม็กเลนพี่
น้องๆเริ่มเข้ามาแล้วน้องๆเริ่มเข้ามาแล้ว
ถนนเส้นปกติ
ไอ้เฮียนี่มีปืน
ตามไปอยู่ตีไปตามมาอยู่โอ๊ย พี่ไหล
น้องๆชุดซ้อมเริ่มเข้ามาแล้วเราแป๊บนึง กำลังเข้ามากันหมดใช่ปะ
มาหมดมาหมดมาหมด
โอเคน้องๆกำลังเข้ามา
ได้รู้มันโดนยัด
กูกำลังไปอยู่ไหน เธอมาได้ทันเวลาพอดี
ยังกันรู้ใจ
สองเคส
กำลังไปดูเฮ้ยมึงฟังนะน้องๆเริ่มเข้ามาแล้วมึงสวนเลยเฮี้ยมึงได้มันอ่ะน้องๆกำลังเข้าหมด12คน
ตรงนี้ไม่ได้
ต้องมีมาเพิ่มอีก
กูกำลังไป
ไม่ได้ไอ้เหี้ยโจชนถังน้ำมันระเบิดตาย
พี่โทไปคมนะพี่โทคมนะพี่โทเอาได้ปล่อยเลย
ขอจี้หน่อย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 
เล็กเลยตู้เล็กเลย
พี่ก๊อต คมนะเนี่ยตำรวจปล่อยไปเลยปล่อยไปจับไปเลยปล่อยไปจับไปเลย จับโดนจับไปเลยไอ้เหี้ยตัดคนมัน
เออดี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 เห็นด้วย
ดูนี่
ตอนน้าเอาให้ได้เราตรวจได้เลยอ่ะเราตรวจได้เลยอ่ะ
เออซ้ายบน
สวนเลยสวนเลยน้องๆกำลังเริ่มเข้ามากันอยู่นะต่อคิวกันอยู่
พี่เซราตู้เล็กพี่เซราตู้เล็กโนรี่ตรงที่เก็บเห็ดที่กดเห็ดอ่ะ
แต่มันเยอะมากนะเว้ย
ไกลมึงเปิด map มึงเปิด map แล้วกดเคสแล้วดูเองนะ
ได้
ถ้าเกิดพี่กดมันจะนี่ไม่ได้
พี่เมียวหน้าตู้เล็กพี่น่าจะอยู่คันเดียวพี่บาเอ้ยพี่เซ
อยู่ตู้เล็ก
หน้าตู้เล็กนี่หน้าตู้เล็กนี่กลุ่มใหญ่ปะ
กลุ่มไม่ใหญ่มากกลางๆเพื่อนแต่เยอะ
เยอะใช่ปะล่ะก็เยอะใช่ปะล่ะ
4-5 คัน 4-5 คัน
มาเติม
เอาลงเอาได้เอาได้เอาได้ตรงนี้พี่
ตรงไหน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 
นี่48 48
ไหนวะ
กดจีเพื่อนกดจี
ไหนวะ
นี่
นี่ใครพี่โทพี่ข้างบนเขาข้างบนเขาตรงไป
นี่ละ
ปืนเสียงปืน
เฮ้ยระวังมาเรียกเพื่อนนะมาส่งจีได้อย่าลืมตลอข้างล่างตลอข้างล่างมีศพ
ตำรวจข้างล่างข้างล่าง
โอ้ยเพื่อนนี้แล้วแบนข้างหลัง
ผมตรวจไม่ได้
ใครมีมาเชียร์แดงไปเล่น
มึงลงมึง
คุณเล่นไหมเดี๋ยวผมลงไปยิงให้เอาไหม
โอ้โหหมาเทพ
กายลงไปเอาศพกายลงไปเอาศพมาคนนึง
ไปไหนมึงจะไปไหน
นู่นนู่นนู่นข้างรถข้างรถข้างรถเข้ามาละ
เพิ่มแถวตู้เล็กอีกใครไม่รู้
เขามาดักข้างล่างไอ้กายมันมีศพหนึ่งหลงอยู่ไปเลย
ของได้สองพี่ตาแดงกำพี่ตาแดงกำมาโดน
ขึ้นมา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 ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเพื่อนเอาแล้วเฮ้ยมึงฟังมึงอุ้มคันหนึ่งอ่ะคันหนึ่งอ่ะเอาพรมแดงอุ้มดิ
ใหญ่มานี่มานี่ตรงนี้มีตรงนี้มีสองสามคันเพื่อนโดนอยู่
ตรงไหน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 
ตกไปตกไป
ขอจี้ไปตีขอจี้
ขึ้นมา
กดแล้วกดแล้วข้างหน้าเราเลยลงไปพี่
มันมาด้วยพี่คนเองห้าคนห้าคน
เอามัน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 
ปืน
ได้ยินแล้ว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 
แล้ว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 
แล้ว
GPS ใส่ช่องกดเรียกเพื่อนหน่อยกดเรียกเพื่อนหน่อยกดเรียกเพื่อนหน่อยใครถึงแล้วอ่ะ
มึงมาดิเอาได้มึงมาดิเอาได้
มาแล้วมาเติมแล้วมาเติมแล้วมาเติมแล้ว
กายมึงลงไปลงตรงนี้ก่อนกายลงตรงนี้ลงไปกาย
รถบินลงคันนี้ได้ปะพี่มีศพ
อันนี้ปล่อย
ปีเตยไปตีลงได้ปะไปตี
สไปยิงให้ตายสวยสไปเรื่อยสไป
เอานี่เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวจัดการให้
เดี๋ยวให้โทนี่จัดการ
เดี๋ยวจัดการเดี๋ยว
กดยาวกดยาวนี่กดยาว
พี่
กดยาวกดยาว
ล่วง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 
ลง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 
เลยดิเอาเลยดิ
มี5-6 คนเองพี่
แวนรถแวนลงเล่นคนนึงแวนลงเล่นคนนึง
เล่นอยู่เล่นอยู่
เฮ้ยลุกชุบเพื่อนชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนชาลีเอาเพื่อนก่อน
เนี่ยเอาสับมัน
เอาเลยนะเอาขึ้นมาชุบ
เสิร์ฟที่อะไรไอ้สัตว์ชอบด่าไอ้สัตว์มึงชอบตะโกนป่ะมึงชอบตะโกนป่ะไอ้เหี้ยมึงชอบตะโกนเหรอไอ้สัตว์ไปไหนอ่ะมึงไปไหนอ่ะมึงไปไหนชอบตะโกนไปไอ้สัตว์ฮะมึงชอบ ชอบตะโกนใส่น้องกูป่ะไอ้เหี้ย
มันมาทีละนิด
เฮ้ยมึงเอามันดิไอ้สัตว์เบาเลยเอามันไอ้สัตว์ชอบตะโกนใส่น้องกูป่ะมึงตะโกนเหรอไอ้สัตว์คนเยอะมึงตะโกนเหรอ มึงเอามันดิ
เอาเลย เรื่องข้างหลังพี่ก๊อฟพี่
ตก
จะรั่วไปเอานี้มึงเอาไปเอามันดิมึงเอาไปเอามันดิ ไอ้สัตว์ชอบตะโกนเหรอ
หน้าเล้าหมูเลย
เปลี่ยนเดี๋ยวขึ้นมา ให้เล่นเลยคนเดียวไม่ต้องแย่งกัน
ตามไปกำลังตามไปก๊อต
กดให้
ตรงเข้าเมือง
ขึ้นรถป้าอยากขึ้นรถป้าอยากขึ้นรถป้า
แตกกูยังแตกตามอยู่ตรงเข้าเมืองยาว
สับไปเลยสับไปเลยสับไปเลย
ตะโกนจัง
สับไปเลยสับไปเลยสวย
ตรงยาวมันแตกเหมือนกัน ตรงยาวเลย
สุดได้เยอะพี่สุด
เวทีโอเปียมเวทีโอเปียม
อุ้มสวนอุ้มสวนอุ้มสวนไปเซ็ตอุ้มสวนเลยเดี๋ยวกูช่วยเพื่อนเอง พยายามอุ้มสองเคสนะบอกน้องมึงให้บาวเลอร์อุ้มเหมือนเดิมผมแดงรอช่วยเพื่อนแล้วเอาตัวหลุด กระจายบอกน้องด้วยสกอตกระจายบอกน้องด้วยเหมือนเดิมเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิม ไม่ยาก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 
พี่เป้ตรงนั้นมีใครมีถุงบ้าถามเลยดิ
ห่อทีเดียวพี่ห่อแล้วกันก็ได้พี่แยกกันห่อ
พี่ห่อตู้เล็กอะ
เคโจอยู่ตรงไม้พี่
ตู้เล็กก็ได้นะ
มีรถมันอยู่นะมีรถมันอยู่นะใกล้ๆที่เดิม
ให้ห่อตู้เล็กนะอย่าให้
ขอบคุณวิ่งครับซาบยาวได้อยู่กันไปนานครับขอบคุณครับ
ไม่คือพี่จะห่อตู้เล็กพี่ไม่มีใครน้อง มีแค่พี่
แหละ
เฮ้ยมึงเซ็ตให้น้องออกให้หมดก่อนนะแล้วเราค่อยไปนะคนมีวอล
ที่ตัดไม้สองเคสเลยพี่น่าจะมี
ที่ตัดไม้สองเคสรู้เรื่อง กูไปช่วยเพื่อนเอง ดูพี่เซ
ไม่พี่เมื่อกี้ผมกด G พี่เซ G พี่เซไม่ขึ้นนะเขาอยู่ตรง
นี่อันนี้พี่เซอันนี้พี่เซ
บนแรงน้ำตาลบนแรงน้ำตาลตรงคนรวย
นี่เข็มเดี๋ยวพี่กดให้มึงดู
ค่ายทหารพี่ค่ายทหาร หน้าค่ายทหารเลยทางขึ้นอ่ะตรงใต้อุโมงค์อ่ะตรงก่อน
เอาค่ายทหารก่อนเอาค่ายทหารก่อน
อะไรนะ
เฮ้ยในวอลพยายามว่างๆไว้นะเดี๋ยวเราไปเอาตัวหลุดกัน
ไม่น่าวะไม่น่ามีวะ
กูเราไปเขาจีเหล็กเราไปเขาจีเหล็กเคสใครไม่รู้
คิดไว้ก่อนเลยว่าคนเราน้อยจัด
ผมอุ้มไปช่วยเพื่อนไปนะพี่
ได้
เราได้มาเยอะ
โฮลี่อยู่ตรงข้ามบ้านนากานะ
ไม่โอ้มันอ่ะที่มันห่อเราตอนนี้เอาดิผมว่านะ
เออกูว่าคนที่เหลือมันก็ห่อเพื่อเรานี่แหละเชื่อกูดิ หรืออาจจะเหลือว่างอยู่ประมาณสัก10 คนแต่น้องๆเรากำลังเข้ามา รอดูพวกชุดสปอร์ตอะจะเข้าได้ไวแค่ไหน
ใช้เวลานิดหน่อย อาจจะอุ้มจบอะ
แปลกไอ้ที่ช็อตไอ้เคียบินได้ยังไง อ้าว
พี่บินเอายับปะ
พี่สเต็กอกไก่ชุบเกล็ดขนมปังกับสเต็กหมูชุบเกล็ดขนมปังอะไรเดียวกันวะ
เฮ้ยมึงที่เสียงรถปะ
ถามว่าชอบกินแบบ
กายมึงที่เสียงรถ
กินอะไรดีวะ
ตรงไหน
อยู่ในเมืองเลยพี่หลังแลนเขียว
กินคีนหน่อยก็ต้องอกไก่ปะ
ในเมืองเยอะนะในเมือง2 เคสแล้วที่เซไก่เมียว เฟอร์กับแอตตันอ่ะเฟอร์กับแอตตันหรือว่าเฟอร์ไอแปดก็ได้มึงอยู่ในเมืองได้บ้างแล้วออกมาข้างนอกกูคนหนึ่งอ่ะ
กูเอาศพให้น้องแล้วเดี๋ยวกูอยู่ในเมือง
มาเดี๋ยวกูคนหนึ่งดีข้างนอกอ่ะจีเด็กอ่ะ
ไม่มีน้องที่แบบมือว่างอยู่ไหมล่ะไปช่วยเพื่อนต่อ
เอ็มบิลาเดี๋ยวกูขึ้นเขาโอเคเพื่อน
มึงมากูแต่มึงอุ้มอยู่ใช่ไหม
ใช่กูอุ้มอยู่2เคสแต่เดี๋ยวกูโอเคมันไม่มีคนแล้ว
รู้เรื่อง
พี่บินรถผมเผาได้ปะ
เผาได้ครับที่จอดไว้ที่เผาเลยเผากลางเมืองไม่รู้ยังอยู่ไหมลองไปดูก่อนบักอะ
ได้กูอยู่ใกล้มาก สี่อยู่พาวกลางเมืองนะ
อยู่นอกเมืองมันไล่เคสใครอยู่ก็ไม่รู้อ่ะ ไอ้บ้านซีรีส์เก่าอ่ะดูนี่เคสใครวะ เส้นแลนฟ้า
ออกทางในฟ้าจากในเมืองให้
กูเจอเขาจีเล็ก
ตรงไหน
กายส่งกดจีเพื่อนดิ
กดจีดิที่อยู่เขาจีเล็ก กดจีกายดิ
กดแล้วพี่กดแล้วบอกเพื่อนด้วยจี
มึงกูให้กดกายจี
ไปทางซ้ายแป๊บนึงผมหาอยู่ แล้วพอไม่เห็น
ข้างหน้าตรงเลยพี่ตรงเลยผมเห็นอยู่
ไอ้หลอไม่เกี่ยว
เรานี่แหละ
ไม่เกี่ยว
กำลังจะโดดข้ามน้ำ
ข้ามน้ำฝั่งไหนฝั่ง
ไหน
ฝั่งไหนจีใช่ป่ะฝั่งจีป่ะ จีป่ะพี่
ตรงจีเลยยังอยู่ตรงจีอยู่ตรงเนี้ยกำลังลง
ตรงแบ็คมาร์เก็ตตรงแบ็คมาร์เก็ตอ่ะ
กูเห็นแล้ว พอแล้วเพื่อน
แตก
ครับพี่
สองยาง
เซล่าอยู่ใกล้กูมากเลยอ่ะ บ้านติ๊กติ๊ก
นี่แหละ
ไอ้ตำรวจไล่ไปอยู่
เซล่าอยู่เขาดี
ไอ้ตำรวจไล่ไปอยู่
หลอดอยู่ในเมืองนะหลอดอยู่ในเมืองนะหลอดอยู่ในเมือง
โดนหน้าผมยิงโดนหน้า
เอ็มวีทู
อยู่ไหนบิน
ไปบ้านบีจีไปทำบ้านบีจีตรงสะพานครับ ให้ตำรวจจับมันนะให้ตำรวจจับมันนะจะได้จับคนมัน
เฮ้ยพี่ไปไม่ได้ ตำรวจจับแล้วตำรวจจับแล้วพี่อาการเลย
ไปพี่คุณไปพี่คุณไปดิพี่คุณไปโอ้มีศพมาทำไม
ตำรวจที่แล้ว
บิลลี่
เน้นคนที่ไม่ได้ถือศพก็ช่วยเพื่อนนั่นแหละถูก คนที่อุ้มศพก็เป็นเน้นไปก่อน
ส่งจีตำรวจส่งจี
เชื่อตำรวจอ่ะ
มันได้อยู่กูรู้มันไม่เห็นศพเลยไหม ไม่โดนหมดแล้ว
บาวเลอร์ตำรวจบาวเลอร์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 
ทองล่าสุดเคสมันอยู่แถวบ้าน
ไปไหนแล้ววะ
แยกเลยแยกเลยเดี๋ยวผมไปฝั่งริมเลฝั่งซีซีให้
อยู่ไหนอ่ะ
รถอะไรรถอะไร
เอาเลือดดำครับเอาเลือดดำยางแตก
บาเลือดดำยางแตกแล้วไปไหนวะ
เราดักแถวเส้นเนี่ยพวกแคปอะไรอย่างเงี้ย
ผมอยู่บนแลนดำ
ขวาพี่ขวาขวาเขาฝั่งข้ามขวาเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหน
ไปเบรกขวาขวา
พี่กำลังไป
ไหนวะ ตรงไปเหรอ
ข้ามถนนไปข้ามถนนขวา
เห็นแล้ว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 ตำรวจขวาตำรวจ
นี่ จะหนีไปไหนสัตว์ตากูดีพอเยอะ
มีตำรวจกับเราอ่ะ
ต้องแยกเล่นไหม
เราเล่นไม่ไหวไอ้เหี้ยตำรวจบึ้มจัด
ตำรวจปั๊มตูดปั๊มตูดปัดตูดพออย่าชนอย่าชนตรงปัดตูด
เป็นเนี้ยอยู่ไหนอะ
บาอยู่ใกล้มึงบา เทีเนี้ย
การพี่
ยิงคนไกลยิงคนไม่ต้องยิงเราแล้ว
มันกำลังจะขึ้นแรงน้ำเงินป่ะใช่ใช่มันจะขึ้นแรงน้ำเงินป่ะ พี่ไปดักฝั่งทางจาก
อยู่บนเขาแลน้ำเงินพี่ก๊อตพี่
ไล่ตูดไปไล่ตูดขึ้นไป
เชี่ยแม่งเป็นบาวเลอร์มันยาก
มันจะขึ้นไปแลน้ำเงินไว้บาพี่ว่ามันไปแวะตู้แดงถ้าขับเนี้ย เช็คเลยเข้าไปเช็คเลย
ไม่ต้องไปช่วยก็ได้นะเว้ยต้องแบบกับพี่เปย์อ่ะเพราะว่า มันเราสามารถแลกได้อ่ะคือถ้ามันไม่เกมมันก็ดึงเคสให้เราบางทีมันก็ดึงเคสให้เราอ่ะ
รอตำรวจ ใช่ไม่โดนปะ
เดี๋ยวญาติขยับขยับขยับครับ
พี่เห็นพี่ ตอนเข้าไปในเมืองนั่นน่ะเพราะกูอยู่บนเขาไม่เจอ
ตำรวจไม่ต้องปั๊มแล้วไม่ต้องปั๊มแล้วตำรวจยิงคนนี่ตำรวจไม่ต้องปั๊มแล้ว
ตำรวจจับเลยตำรวจล็อกเลย
เฮ้ยมีคนในรถคนถือศพอยู่ในรถเฮ้ยมาสลับคนครับสวยตำรวจจับครับตำรวจจับเลย
ตำรวจล็อก
ตำรวจล็อกเลย สวยมากสวยมาก brother สวยมาก brother ชุบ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 เร็ว ชุบชุบสวยชุบเลยชุบเลย โทษครับ
เคลียร์ตรงนี้เคลียร์
พี่มาแล้ว
nice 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 brother เร็วเร็วขึ้น
ใครเป็นศพวะ
ไม่มาได้จริงเหรอพี่ก๊อตถามจริง
ใช่ใช่คนนั่งอุ้มคนนั่งอุ้ม
ขอบคุณค่ะเบอร์866ค่ะ
ทองขึ้นทองขึ้นไอ้ทองรอดทองรอดทองรอด
ได้เอาข้างล่าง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 ก่อนข้างล่าง
บอกแล้วเชื่อมั่นในตำรวจพี่เชื่อมั่นในตำรวจ
เดี๋ยวไปค่ะพี่สิบก็ได้ครับ
ต้องหาเรื่องต้องหาเรื่องบอกแรง
เวลาเรา
หาตัวหลุดหาตัวหลุดดีกว่า
มีไอแปด
ดีกว่า
มีเว้ย
ที่ตำรวจเขาพูดว่ามีอะไรแปดอุ้มนะ
พี่ก๊อตหน้าบ้านนี่ผมข้ามไปได้ป่าวะ
หน้าบ้านเราเหรอ
ทำไปแท็บปะ
ที่ไม่ชัวร์ว่ะแหวนถ้ามึงไม่โดนตำรวจอะลองไปดูได้นะ
เฮ้ย
ถ้ามันจะไป
ไปพี่ไหนไป
ตำรวจมาเลยผมเดี๋ยวปั๊มให้ก่อน
พี่ไป cover แวน
ไม่ใส่
ครับพี่
พี่ก๊อตมันวางไว้ตรงไหนอะ พี่จำได้ปะ
วางไว้หน้าบ้านเลยหน้าบ้านหน้าประตูบ้านประตูไม้ลงรถอะ
เดี๋ยวผมอุ้มไก่แซมนะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องปะก็
เฮ้ยเดี๋ยวเจอตัวหลุดอ่ะเอาตัวหลุดหน่อยนะในวอลมีใครว่างบ้างขอ
เคสเหลือกู
ผมว่างพี่แต่ว่าผมขอเวลาพักก่อนครับ
ว่าเดี๋ยว
ติดหลุมไหม
เดี๋ยวผมจะนั่นด้วยแล้วเดี๋ยวผมเอาส่ง
เคสเมียวอยู่ในแลนส้มตรงสเตเดียมอ่ะสเตเดียม
เฮ้ยช่วยได้ด้วยสเตเดียมอ่ะ
คือเป็นนี้เว้ยถ้ามึงช่วยอ่ะมึงสวนเลย
ไอซูมาแล้วไอซูมาแล้ว
ท่อน้ำพี่ท่อน้ำ
รอเอาตัว
เยอะมากแล้วตอนนี้รอเลย
เฮ้ยกูรอ
ให้
ตัว
บาวเลอร์มาอุ้มต่อพี่แล้ววะสองเคสอ่ะพี่ไปช่วยเพื่อน
ต้องหามันพี่ต้องหามัน
ซูนี่ไอเห็นให้มันเอาเคสนี้ไปอุ้ม
ตรงไหนจีเรื่องอยู่ไหนจีเรื่องอยู่ไหน
ไอเรื่องกดจีป่ะ
จีพี่เรืองอยู่แลนดำพี่ตรงแลนดำเป๊ะเลย
แลนดำเป๊ะเลยเรื่องอ่ะ
มันกดให้ผมมันกดให้ผม
อ๋อมันกดให้มึงใช่ไหมโอเค
มันจะกดส่งให้มัน
เฮ้ยใครว่างบ้างมันรอออกคุก4 คนใครว่างบ้างมันรอ
ไปกูลงไป
มาดิมันรอออกคุกแล้วมีคนโดนจับไปอีก2 คนน่าจะ6 คนนะ มารอเพื่อนอยู่มารอเพื่อนอยู่มารอเพื่อน
สเตเดียมมีฮอแท็กมาแล้ว ผมว่ามัน
ที่ใหญ่อยู่แลนดำพี่ที่ใหญ่อยู่แลนดำ
เพื่อนเรารอดหมดยัง
ไปได้สามคัน
ไอเคสไอเบลโดนแท็กนะเคสเบลโดนแท็ก
รอดไหมมันรอดปะ
โอเค
ก๊อตไม่แอบนะไม่แอบนะก๊อตไม่แอบก่อนนะก๊อตไม่แอบรอเพื่อนมัน
เรื่องน่าโดน
อยู่ในเมืองอยู่เลยเพื่อนกำลังเข้าไป
เรื่องน่าจะโดนเรื่องน่าจะโดน
เคสกับบางแซม ที่8 MK2 ไล่อยู่นะแต่มันตก
ที่โรงพยาบาลในเมืองคันนึง
รถมันตกน้ำไปแล้วไอ้แค่ C8 MK2 อ่ะ
เฮ้ยมึงโทรหาเซร่าดิมึงโทรหาเซร่าดิไอ้กายมึงโทรหาเซร่าดิบอก
ใครว่างอีกไหมที่ไม่ได้อุ้มอ่ะ
เซร่า
ผมที่ไหนพี่
คุกใหญ่
ให้ใครส่งนะพี่
แบบก่อน
มึงมาส่งให้พี่เซ
อ๋อ
มาหาเรา
จีเหล็กเขาจีเหล็กเพื่อนเราอุ้มหรือเปล่า โดนไล่เต็มเลยอ่ะ
ไม่นะ มีใครอุ้มปะ
แล้ว
ไอ้ต้าอุ้มอยู่ไอ้ต้าอุ้มอยู่
อ้าวไอ้เหี้ยตกลงคือไงยังไงนี่
ไอ้แซมเมื่อกี้
ตาอุ้มไอ้แซมอุ้มนะที่กูให้ศพน้องมันไปอ่ะ
ดับไฟอย่าขึ้นไปเยอะมันอยู่เสาเห็นปะ
ใหญ่มัน3 คันประมาณ3 คัน4 คัน
ไม่ได้
ออกเมืองไป
มันน่าจะมาช่วยเอ้ยมึงมันน่าจะมาช่วยเพื่อนเฮ้ยมึงมารอได้ปะ กู4 คนตอนนี้กู4 คนตอนนี้กู4 คน มีเซน่ากับไอเข็ม
มา2กูกับติ๊บ
โอเคเป็น6เป็น6
ตัวไหนที่ตรงไหน
เสาสองปะหน้าเสาสอง
เสาสองคือฝั่งไหนฝั่งเล้าหมู
ใช่ฝั่งเล้าหมู
โอเคก็เดี๋ยวกูแอบ
ฝั่งเล้าหมูหน้าไฮเวย์ฝั่งเล้าหมูหน้าไฮเวย์
ลองแป๊บนึง
มาถึงหน้าคุกกันนะไม่รู้
ขอบคุณครับใครครับ UPER ทีมขอบคุณครับครับเดือนแรกนี่ไป
ไหนอ่ะ
ข้างหลังปะ
ดับไฟไม่ได้
ข้างหลังข้างหลังใช่ปะ
ใช่ไอ้แมวแท็กตอนแรก
เอ้ยเหมือนมันจะใช่นะ3-4 คันเนี่ยตรงไฮเวย์อะไฮเวย์คุกไฮเวย์คุก
แต่มันนานมากเลยด้วย
ใช่พี่ไอ้เหี้ยบอลเลอร์คันนี้ที่ดักผมพี่จำได้ปะพี่
รอถ้าเกิดว่าเพื่อนมันโดดปุ๊บค่อย
ไอ้พวกข้างบนไปไหนวะพี่เห็นปะ
ไอ้พวกข้างบนมันหายไปแล้วว่ะ เออพวกมันหายไปแล้วมันลงปะไอ้กลางมาดูดิ
ไม่แน่ใจเหมือนกันผมไม่เห็นถนนข้างล่างอ่ะพี่แต่ข้างบนหาย
หนูเห็นสองคันนะพี่เอามันเปล่า
กูว่ามันเห็นว่าเรามาเว้ยถ้างั้นอ่ะ
แผนปะไหลที่ขับมา
ไม่ไอ้ก๊อตมายังก๊อตมายังกูจะเอาแม่งก่อนเนี่ยหน้าถนนอ่ะ
ใกล้มากกูอยู่ใกล้
เอาไหมเอาไหม
เอาเดี๋ยวเอาดิฮะ
ผมมาผมถือปืนช่วยได้ผมถือ
มึงยิงนะมึงยิงนะเออ
ทีนึงตอนเข้าอ่ะ
เอาสิแบบ
ตามไหม
สาว
มันพูดอะไรสาวๆอะไรไม่รู้อ่ะ
ปืนล้วนปืนล้วนเลยปืนล้วนเลย
ใช่ปืนล้วน
มันมีคนใส่แต่ลูกกระสุนเลย
เวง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  ไกลขับไกลข้างหลัง ไกลขับพี่ไกล ยิงหน่อย
เล่นได้เฮ้ยรอหน่อยเล่นได้
ไปนี่ตาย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 นี่เออเลยแป๊บนึงก่อนเช็คกูเช็ค
ปืนบนรถล้ม
เล่นได้พี่เพิ่งกันอีกเร็วลบยาวลงหน่อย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 เร็ว
เรียกหน้าคุยใหญ่หน่อยพี่
แถวแถวไอ้นั่นน่ะแถวบ้านกากินังบ้านพี่พีอ่ะไปได้อย่ามาพี่ไอ้เหี้ย18ล้อขับมันมีเกียร์ทู
ตัวเขาเหมือง
ตายหมดสัส
ไหวนะพี่บิน
เหี้ยแต่กูไม่อยู่น้ำเปรี้ยว
อุ้มไปอุ้มมา
อะไรวะทำไมตัวกูบั๊กอีกแล้ววะไม่เมื่อกี้ยังไม่บั๊กอยู่เลยนะเว้ยอะไรวะมึงเอาไปดิกูไปมองก่อน
เป็นอีกแล้วเป็นอีกแล้ว
ต้นหอแท็กไว้
ไม่ต้องมาพี่ตัวบั๊กพี่ต้องไปรีตอมอให้คนอื่นไป
ไม่รู้ว่าจะเด็ดดึงแค่ไหน
เฮ้ยมึงเอาไปหน่อยตัวกูบั๊กกูต้องไปรีตอมออีกแล้วเฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้ไม่บั๊กเลยสัตว์
มันอุ้มแล้วไม่ขึ้นเหรอพี่หรือมันอุ้มแล้ววาร์ปเหรอ
มันอุ้มแล้ววาร์ปใช่ครับ
พี่อุ้มแล้ววาร์ปผมเป็นพี่แต่ว่าเลือดลดนะลองเช็คเลือดไหม
เฮ้ย
อุ้มเลยดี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 เห็นด้วย
ไอ้เนี่ยสองศพอ่ะ มันเลย
เอามีดแทงเลย
ฮะเอางั้นเลยเหรอ
เออเอามีดแทงเลย ไม่โดน
บั๊กเหรอพี่
บัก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 เยอะด้วยสัตว์เอ้ย
3,000เขาได้เลยนะ3,000เขาได้เลย
3,000เท่าไหร่โอเคถ้างั้นเดี๋ยวพี่หาที่แอบแถวนี้ดูแลรถพี่ล็อกไว้ใช่ปะ
ได้ได้
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.